มาเมื่อคืนบอสไลฟ์นะครับคนดูสูงสุด ถึง 30,000 คนใน Facebook เยอะมาก เป็นการดูที่เยอะมากถล่มทลายมากมาวันนี้อาร์ตี้จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าบอสจะพูดว่าอะไรบ้างเมื่อคืนนี้นะครับสรุปให้ฟังนะครับว่าบอสพูดว่าอะไรบ้าง ไม่คิดที่จะปลดอิงฟ้าแน่นอนเดินหน้าทำงานและเป็นตัวแทนของประเทศไทยต่อไปแน่นอนอาร์ตี้บอกแล้วว่าการปลดเนี่ยมันเป็นอะไรที่รุนแรงมาก ถ้าเกิดปลดอิงฟ้าเนี่ย จะทำให้ คุณค่า value ลดลง ตำแหน่งของอิงฟ้าที่จะไป แกรนด์อินเตอร์ จะไปถึงไหนขึ้นอยู่กับคู่แข่งและคุณภาพของอิงฟ้าเอง นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม ไม่ใช่ง่ายๆปอร์โตริโกก็แรงบราซิลก็แรง อิงฟ้าได้โทรมาหาแล้วแต่อยากคุยแบบประชุมกันต้องมีบอร์ดของบริษัทอยู่ด้วยบอสไม่อยากคุยด้วยตัวเอง จุดเริ่มต้นมาจากซอโซ่ ที่บอกว่าอิงฟ้าซ้อมหนักมากจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะไม่เป็นความจริงซอโซ่บอกว่าอิงฟ้าซ้อมเดินวันที่18ซึ่งความจริงคือวันที่18น้องไม่ได้อยู่ไทยตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วซอโซ่จะมาบอกว่าอิงฟ้าซ้อมเดินบนดาดฟ้ากับใคร ตัวอยู่อีกที่จะถอดวิญญาณไปซ้อมเป็นไปไม่ได้ คนชื่อซอโซ่ไม่ใช่ลูกน้องของคุณณวัฒน์ ทำไมต้องหลอกคนฟังหลอกด้อมหลอกแฟนคลับคุณณวัฒน์ไม่ชอบระบบโดเนทไม่ต้องการให้ใครมาเดือดร้อนที่จะต้องมาเจียดโอนเงินให้กับอิงฟ้าเงินเป็นล้านโอนเข้าบัญชีใคร เคยตรวจสอบ กันได้ไหม ที่ทำเพราะต้องการปกป้องอิงฟ้าเพื่อไม่ให้เกิดคดีและสุ่มเสี่ยง หลังบ้านมีคนมาโวยวายโอนเงินแล้วไม่ได้ของซึ่งบริษัทไม่รับรู้และไม่รับผิดชอบ บริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริจาคเงินให้อิงฟ้าต่อไปนี้ห้ามเอาชื่ออิงฟ้าและภาพอิงฟ้าไปโดเนทหาเงินเข้าบัญชีคนนี้ อิงฟ้าจะมาพูดว่าคุณณวัฒน์เข้าใจผิดไม่ได้เวลานี้ควรจะต้องทำอะไรต้องรู้ เหนื่อยก็นอนพักผ่อนแต่เหนื่อยแล้วไปต่างประเทศออกไปข้างนอกจนดึกดื่นมันไม่ใช่การพักผ่อน พออิงฟ้าพูดว่าเหนื่อยบริษัทก็โดนด่าว่าใช้งานน้องหนัก อยากเที่ยวก็บอกคำเดียวจบแมนๆไม่ต้องบอกว่าเหนื่อย ฝากบอกคนที่เข้ามาครอบงำชีวิตน้องแน่จริงให้เข้ามาคุยที่ออฟฟิศ ไม่ว่าเรื่องความรัก แต่ถ้ารักแบบไม่มีกาลเทศะไม่รู้หน้าที่จะเป็นความรักที่เห็นแก่ตัว อิงฟ้าออกจากนอกประเทศไปตอนไหนไฟไหนไปกับใครบอสรู้หมด เขาบอกว่าอิงฟ้าอยู่ที่สิงคโปร์ บริษัทดูแลอิงฟ้าอย่างดี ซื้อรถประจำตำแหน่งให้คันละ4 ล้าน ขึ้นเครื่องบินต้อง Business Class โรงแรมต้อง5 ดาวเพิ่มพนักงานให้อิงฟ้าอีก3 คน แต่คนพวกนี้อย่ามาดึงอิงฟ้าให้ลงต่ำเห็นไหม บอสโพไวให้ทุกอย่างทำให้ทุกสิ่งอย่าง ขาไปไปด้วยกันขากลับไม่พร้อมกัน จะระวังตัวทำไมมันแมนหน่อย ไม่โกรธอิงฟ้าแต่ผิดหวังเพราะเราเอาตัวเองเป็นบังกอช่วยเหลืออิงฟ้าแต่ก็ยังเอาน้องไม่อยู่เพราะญาติอิงฟ้าเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ ตอนอมาลากไปตอนอนี่ใครเธอใครรู้พิมพ์มาบอกอาร์ตี้หน่อยตอนอนี่ใครงงไปหมดแล้วเนี่ย หวังว่าการกลับมาคุยรอบนี้อิงฟ้าจะเห็นทางสว่าง วันที่ 22 นะครับ อิงฟ้าก็ทำไม่ถูกไปฟังคนอื่นและเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกระหว่างตอนอกับการเตรียมตัวไป IMG อีกแค่10 วันอะไรสำคัญกว่า อยู่มาตั้งนานไม่ชอบ พออิงฟ้ามีชื่อเสียงก็ชอบขึ้นมาทันทีเกรงใจเจ้าที่เขาบ้าง อ่ะทีนี้มาฟังด้านแม่แขกพูดบ้างว่าแม่แขกพูดอะไร กับพี่ล้านนา
ทีก็มีพฤติกรรมแปลกๆไม่น่ารักแปลกๆอย่างคนบางคนที่อยู่ใกล้ตัวน้อง ที่สนิทมากๆแอบ ฉกเบอร์ลูกค้าพี่วัดก็มีมาแล้ว
ว้าย จริงเหรอแม่
ขายงานเองก็มีมาแล้ว แล้วก็ ใช้วิธีการ ให้ได้มาซึ่งการจ้างงานที่ไม่ผ่านกองก็มีมาแล้ว
เอาแล้วจะไปยังไง
เขารู้นะคะหญิงก็นี่ไงเขารู้นะคะหญิงก็ไปยังไง
แม่แล้วจะไปยังไง
คนพวกนี้มีวิธีแต่แม่จะไม่พูด in detail นะคะเพราะเดี๋ยวให้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วนะ แม่คิดว่าถ้าบริษัทรู้บริษัทก็คงจะต้องมีวิธีการจัดการเพราะว่าเราเป็นบริษัทมหาชนแล้วนะทุกอย่างมันต้อง declare และโปร่งใสแล้วนะนึกออกไหมถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องใช้กฎของบริษัทเข้ามาจัดการค่ะ
อือฮะ
จะตัวน้องเองหรือว่าตัวของ คนที่ใกล้ชิดน้องที่อยู่รอบตัวน้องที่ กระทำการพวกนี้เขามีหลักฐานเขามีกล้องวงจรปิดค่ะหญิงฉันบอกเลยอย่ามั่น นะคะแล้วก็ ไปดีลลูกค้าเองฉกลูกค้าเขาที่พี่วัดพูดอ่ะแล้วนาพี่วัดพูดในไลฟ์ใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ใช่
แม่ที่แม่รู้มาเดือดกว่านี้อีกค่ะแต่ถ้าพี่วัดไม่พูดแม่ก็จะไม่พูด
แรงมาก แรงมาก ทั้งหมดทั้งมวลนะใครจะว่าไงไม่รู้นะ อาร์ตี้เชื่อแม่แขก แม่แขกอยู่กับบอสมานาน นานมากการที่แม่แขกพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเลย มา ทีนี้นะ มาฟังสิ่งที่บอสพูดอาร์ตี้สามารถแกะอะไรได้บางอย่าง ฟังเลยนะครับผม
การแข่งขันจะไปจบลงที่ใด
นี่
ก็ขึ้นอยู่กับ คู่ต่อสู้แล้วก็คุณภาพที่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้
เห็นไหม
ผมยืนยันนะครับว่าผมไม่มีอคติในการตัดสิน ทุกคนรู้แล้ว
เห็นไหม
ว่าผมเป็นคนนิสัยยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวแทนประเทศไทยจะไปถึงตรงไหน
เห็นไหม
จะไปถึงมงกุฎจะไปถึงรองจะไปถึงรอบไหนหรือตกรอบมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม นะฮะแอดมินเอาด้อมอีกด้อมหนึ่งขึ้นมาให้ด้วยครับ
ฟังก่อนนะครับ
<coughs> มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมมันขึ้นอยู่กับตัวเขาขออนุญาตนะครับผม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปซีเรียสว่า จะมงไหมจะตกรอบไหนอย่าไปคิดขนาดนั้นนะครับ
อืม อืม
ก็ support MGI ต่อไป
อืม
นะฮะ ยังไงตัวแทนประเทศไทยทุกคนก็ต้องเชียร์หรือถ้าเกิดสมมุติหลายคนคิดว่า ติดที่นู่นติดที่นี่รู้สึกไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดซะว่าเชียร์ Miss Grand International ก็แล้วกันเชียร์เวที
ติดที่นู่นติดที่นี่ ก็ถือว่าเชียร์มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็แล้วกัน แสดงว่าอะไรเธอ คนที่เชียร์อิงฟ้าก็เชียร์คนที่ติดที่นู่นที่นี่ก็เชียร์ support มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็แล้วกัน
คนไทยนะครับ เชียร์เวทีคนไทย
เชียร์เวทีคนไทย
<coughs> แล้วก็เชียร์ผมก็ได้นะฮะเชียร์เวทีคนไทยก็ได้ จะได้มีความสุขต่อไปนะครับ ตามโรงภาพยนตร์ต่างๆที่เชียร์ก็ขอให้เดินหน้าไปเหมือนเดิมนะครับ
เห็นไหม
ปัญหาหลังบ้านเราก็ต้องแก้ไขกันต่อไป ให้ดีที่สุดให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่าน เราไปสนุกด้วยกันนะครับที่อินโดนีเซียมีอะไรให้เราได้ดูเยอะแยะ
อืม
มีอะไรที่สนุกสนุก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน นะครับเราไปกัน22 23 24 25 26เราไปกันตั้ง
อืม
<coughs> 5 วัน นะอะไรที่มันสวยงามเราก็ไปดูอะไรน่าสนใจเราก็ไปดูอะไรไม่น่าสนใจก็ไม่ต้องไปดู
นั่นไง
อย่าลืมฮะเทศกาล
เห็นไหม อะไรที่น่าสนใจก็ไปดูอะไรที่ไม่น่าสนใจ ก็ไม่ต้องไปดู อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ ในส่วนของแฟนนางงามนะอิงฟ้าก็กำลังจะไปประกวด Miss Grand International อาร์ตี้อยากให้ขอส่งกำลังใจให้อิงฟ้าดีกว่าเพราะว่า มันต้องสนุกแล้วแหละเดี๋ยวพอหลังจากวันที่22ไปเนี่ยมีเหลือเวลาไม่กี่วันอยากให้อิงฟ้าพร้อมชาร์จ energy ชาร์จแบตเยอะๆเพราะว่าเป็นการประกวดระดับโลกอิงฟ้าต้องไปเจอแฟนๆนางงามทั่วโลกไปเจอเพื่อนนางงาม อิงฟ้าเป็นตัวแทนไทยแลนด์คนจะจับจ้องอิงฟ้าเยอะมากอยากให้อิงฟ้ามี energy แล้วก็สนุกแล้วก็ enjoy กับการประกวด enjoy กับการประกวดทุกอย่างจะออกมาดีเชื่อว่าอิงฟ้าทำได้อยากให้อิงฟ้าสนุกกับการประกวดครับเพราะว่าอยากให้บรรยากาศความสนุกกลับมาเหมือนเดิม กับ Miss Grand International ครบรอบ10 ปีพี่อาร์ตี้ก็จะไปดู ขอบคุณที่อุตส่าห์มาชมนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ